การพกพาเครื่องรางของขลังของคนไทยนั้นก็มีหลายวัตถุประสงค์ในการพกพาอาราธนาบูชาซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตาค้าขายเสริมดวงเสริมบารมีแต่ก็มีอีกหลายคนที่มีความชื่นชอบทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและก็อยากจะรู้ว่าหากต้องการพกพาบูชาเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณเด่นในทางให้โชคให้ลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วควรจะหาเครื่องรางของขลังชนิดใดมาบูชาติดตัวดีวันนี้จึงขอนำเสนอห้าอันดับเครื่องรางของขลังยอดนิยมที่นักเสี่ยงโชคต้องมีมีอะไรกันบ้างไปติดตามดูกันเลยครับ เครื่องรางที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดในยุคนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเกี่ยวกับตัวเลขเห็นจะไม่พ้นเครื่องรางของขลังไอ้ไข่หรือตะไคร่แห่งวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ไม่ว่าจะออกจองวัตถุมงคลไอ้ไข่มาให้บูชาเมื่อไหร่ ก็ล้วนถูกจองบูชาหมดไปอย่างรวดเร็วเรียกได้ว่าแทบไม่พอกับความต้องการกันเลยทีเดียวเครื่องรางไอ้ไข่นั้นถูกสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นลักษณะเหรียญรูปไข่ด้านหน้าเป็นรูปเด็กยืนพนมมือด้านหลังเขียนคำว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์จัดสร้างโดยหลวงพ่อเทิมอดีตเจ้าอาวาสวัดเจดีย์ซึ่งท่านเห็นว่าในขณะนั้นชาวบ้านเกิดความเคารพศรัทธารูปไม้แกะสลักที่อยู่ที่วัดเจดีย์ท่านจึงได้ทำเหรียญขึ้นมาแจกซึ่งปัจจุบันเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกนั้นราคาขยับไปถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันก็มีผู้คนหลั่งไหลไปที่วัดเจดีย์อยู่ไม่ได้ขาดบางก็ไปขอพรบนบานต่อรูปไอ้ไข่ให้ได้มีโชคลาภบางก็ไปแก้บนโดยนิยมนำรูปปั้นไก่ช้างรถหรือเครื่องบินบังคับชุดทหารชุดตำรวจของเล่นหรือประทัดมาถวายแก้บนกันอยู่อย่างไม่ได้ขาดกันเลยทีเดียว ปีเสียเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ปีเสียเป็นเครื่องรางตามหลักฮวงจุ้ยของจีนเป็นรูปสัตว์มงคลคล้ายกับสิงห์และมังกรยืนอ้าปากแต่ไม่มีรูทวารโดยเชื่อกันว่าให้เงินไหลเข้าไม่ให้ไหลออกกักเก็บทรัพย์นั้นไว้โดยส่วนใหญ่ทำมาจากหยกหรือหินมีพุทธคุณทางด้านดึงดูดทรัพย์และปัดเป่าความชั่วร้ายซึ่งการบูชาปีเสียนั้นจะนิยมบูชาเป็นคู่เป็นตัวผู้ตัวเมียเมื่อได้ปีเสียมาแล้วให้เน้นทำความสะอาดเช็ดลูบไม่ให้ฝุ่นจับเชื่อกันว่ายิ่งสะอาดยิ่งเฮงบางท่านก็นิยมนำปีเสียขนาดใหญ่มาวางไว้ทางเข้าหน้าบ้านหรือร้านค้าซึ่งปีเสียตัวเมียจะต้องก้าวเท้าขวาให้วางไว้ด้านขวาส่วนตัวผู้จะก้าวเท้าซ้ายให้วางไว้ที่ด้านซ้าย เครื่องรางยอดนิยมอีกหนึ่งอย่างที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน นั่นก็คือกุมารทอง ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปเด็กผู้ชาย ซึ่งผ่านการปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ เรียกรูปเรียกนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเชื่อกันว่ากุมารทองนี้ผู้บูชาต้องเลี้ยงให้เหมือนลูกของตน ต้องให้ข้าวให้น้ำ ให้ของเล่น เซ่นสรวงบูชา ถวายน้ำแดงและผลไม้ ซึ่งกุมารทองจะมีพุทธคุณทั้งทางด้านให้โชคลาภ เจ้าของมักจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคอยู่เสมออีกทั้งยังมีพุทธคุณและป้องกันคุ้มครองเตือนภัยที่จะมาถึงอีกด้วย แต่ในทางกลับกัน หากได้กุมารทองมาแล้ว ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง เลี้ยงดูไม่ดี ก็อาจจะให้โทษแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของได้อีกเช่นกัน ความเชื่อในเรื่องของเครื่องรางประเภทรกแมวนี้ก็มีมานานแล้วเช่นกัน รกแมวถือเป็นของขลังจากธรรมชาติ เชื่อกันว่าเป็นของดี โดยเฉพาะการให้คุณทางด้านโชคลาภ รวมถึงพุทธคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตาค้าขาย หากินคล่องตัว คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้เห็นรกแมวเท่าไหร่ เนื่องจากส่วนมาก ปกติเมื่อแมวคลอดลูก มักจะไปในที่ลับตาคน และเมื่อคลอดเสร็จ แมวมักจะกินรกของตัวเองเป็นสัญชาตญาณของมัน แต่หากแมวตัวใดไม่ยอมกิน ซ้ำยังคาบมาวางไว้ให้กับผู้เป็นเจ้าของ ความเชื่อของคนโบราณว่ากันว่า หากใครที่ได้บูชารกแมว จะทำให้ทำมาค้าขึ้น และช่วยเรียกทรัพย์ และมักมีโชคจากการเสี่ยงโชค และมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ทั้งนี้การบูชารกแมวถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนโบราณ เจ้าของ และเจ้าของจะต้องทำมาค้าขายอย่างสุจริต และไม่ลืมที่จะหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวรให้บ่อยครั้งอีกด้วย ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ อธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้ดูแลโลกมนุษย์ และสถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา บางท่านอาจจะเข้าใจว่าเหรียญหรือเครื่องรางท้าวเวสสุวรรณ มีพุทธคุณทางด้านป้องกันภูตผีปีศาจเท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้ว ท่านยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเทพแห่งความร่ำรวยอีกด้วย ในคัมภีร์เทวภูมิได้กล่าวไว้ว่าท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปี ท่านได้รับพรจากพระอิศวรและพระพรหมให้เป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวย ผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกูเวส จะสำเร็จสมหวังเสมอ และนี่ก็คือเครื่องรางที่มีพุทธคุณทางด้านหนุนดวง เรียกทรัพย์ที่นิยมพกพาติดตัว หรืออาราธนาบูชากัน แต่ก็มีเครื่องรางอีกหลายอย่างที่มีพุทธคุณทางด้านนี้ ใครบูชาอะไรติดตัวกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุย แนะนำไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ